เช้านี้ตื่นขึ้นมาแล้วครับ สาย รออุ้ยครับรออุ้ยคนเดียวตอนนี้
อันนี้ครับจักรจันทร์
ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
ไม่แพง เอ้า
เราต้องออกสายนะครับวันนี้ ขออุ้ยคนเดียว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับวันนี้ เพราะเมื่อวานไม่ได้ตีเลยอุ้ยประเดิมมาแล้วหนึ่งตัวกระสูบครับ
แล้วไอ้กล้องของใคร
ทอง ทองครับ โอ้ ติดข้าง ตัวแรกสำหรับผม1 กิโล ไม้เดิมเลย ทองเหมือนเดิม กระสูบที่นี่เป็นกระสูบขีดนะครับ กระสูบขีด เหมือนคาร์บอนมากเลย พวงทองครับพวงทอง อุ้ยยา กับไม้แรกนะครับ ค่อนข้างจะตียากมากเลย มีตามอยู่นะ ตัวหนึ่ง เนี่ย ยังไม่ได้ผล อุ้ย ไล่ครับ มาถึงนี่เลย นะครับปลาพวงครับ มาเป็นฝูงเลยครับ มาเป็นฝูงแต่ว่าไม่กินครับ กัด ตามครับตาม ข้าม โคตรลื่นเลย ตึ๊บ ตึ๊บ อุ้ยหลุด มาก หาที่ตียากๆ โอ้ หัวปลาตื่น กระสุกเล็ก ตามมานะครับ ใหญ่ครับใหญ่ พวงทองครับพวงทอง พวงทองครับ โอ้ มันติดข้างมันติดข้าง ติดข้าง ติดข้าง พลวงทองครับตัวนี้ไม่ใช่เวียนชมพูครับ ตัวใหญ่พอสมควร มือแรกสำหรับผม1 กิโล หลุดครับหลุด เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตัวใหญ่ด้วย มากี่ตัวโอ้เยอะเลย เยอะเลยครับ โอ้โห อือหือ อือหือ ปลาตื่นแล้วครับโอเคครับเอาปลาขึ้นก่อน อืม ใหญ่ มาตามน้ำเลย ใหญ่ไหม ใช้เดิมเลย อุ้ย โอ้โหปีดเลย ชัดอุ้ยหลุด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่มาก มาอีกแล้วตัวเล็ก ตัวเล็กครับตัวเล็ก อันนี้พวงทองเหมือนเดิม อ๋อไปเลยครับไปเลย ตกปล่อยครับตกปล่อย มา หลุดครับ ตัวนี้ปี๊ดเลย ผมกำลังตามหาพวงชมพูนะครับ ก็คือปลาเวียนชมพูนั่นแหละ แต่มันมีแต่ปลาพวงทองครับตอนนี้ เดี๋ยวที่ผมใช้ก็ดูโอเพนซิล ดำลึก ใช้วิธี jerk ครับ jerk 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 เรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยนะครับ ไป
หลุดไม่แกะ
เซียนอุ้ย ฉายาปลาหลุดครับ ไรอ่ะ จะสอยกิ่งไอ้ ไม้ไผ่ละ
แน่นมาก
เสียเวลาถ่ายจริงๆเลย <laughs> เนี่ยครับเซียนอุ้ยสุดยอดเลย เนี่ยโอ้โห ไซส์ฝ่ามือ ครับ
โอ้ยนี่มันลูกมันผมไม่เอาหรอก
นี่มันลูกมันนะครับ
ผมไม่แตะเลยไซส์เนี่ย
<laughs> สุดยอดสุดยอดปล่อยครับ
ผมไม่แตะเลยครับไซส์เนี่ย
เยี่ยมเลย ฝีมือฝีมือ ไป โอ้โหปลาเยอะมาก อือหือ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่เลย โอ้โห พวงทองครับพวงทอง
ตรงใกล้หมูพอดีพี่ ตรงใกล้หมูพอดีเลยได้
อือหือ
หน้านี่ก็โกบพี่
นี่น่าล่ะปลามันเยอะ ซาก เครื่องในหมูป่า ปล่อยครับ ตุ้ม ช้าช้า ได้เรียบร้อย เนี่ยครับ ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับ รีบเก็บรีบเก็บ โอ้โห พวงทองครับ จะเอามาทั้งนี้ โอเคครับ พวงทองตัวเล็กครับ กระสูบที่นี่เป็นกระสูบขีดนะครับ กระสูบขีด ดูครับเสียนอุ้ยครับ5 ไม้แล้วครับยังไม่กัด
อ๋อเด้งเหรอ
เดี๋ยว
กัดอยู่มันกัดไม่โดน
ขอไม้เดียว ไปหมดแล้ว ปลาตื่นหมดแล้ว
เฮ้ยได้ปลาแล้ว
เสียนอุ้ยได้ปลา ได้อีกแล้ว
ยอดสุดยอดนี่ครับกระสูบขีด
โอ้โห กระสูบ โอ้โห นี่มันหลานมัน
ไม่ได้ตั้งใจจะเอามันกอเบ็ดเข้าไว้มาเฉยเก็บเบ็ดเฉย
โอ้โถ ตาย ตาย ตายเลยแบบนี้ เสียชื่อหมด
มันเลือกได้เลยเหรอว่าให้ปลาตัวใหญ่ตัวเล็กกินนะมันต้องกินทุกปลา
โอ้โห ทาป้อนเปล่า ปลาซิวซิวหางดำ เหมือนทาป้อนมากเลย สวยสวยสวย ว้าว นี่โทฟี่เลยครับเนี่ยโทฟี่
โอ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ โทฟี่ได้ไง
ของแท้เลย มาแล้วครับ พวงทองครับพวงทอง ดูเซียนอุ้ยครับกับเหยื่อแกะกล่องใหม่กับความหวังของเขานะครับ เขาบอกว่า ลงไม้แรกให้มันได้เลย ดูซิมันจะได้หรือเปล่า เอา เดินเข้าไปเยอะๆปลาก็ตื่น ไม้แรกมันจะได้ไหมล่ะ มีความหวังอยู่ครับ โอ้โห แค่เสียวครับอุ้ย เบาเบาเบา ตุ่ม เรียบร้อยครับโอ้โหหลุด ถ้ามันหลุดนี่ระแวงเลยล่ะครับ โอ้ อุ้ย ไม่ดีเท่าไหร่ครับไม่ดีเท่าไหร่ สวยครับ ดูครับ จม เรียบร้อยหมดสิทธิ์
ไงวะ ไม่ได้เลย
ความหวังของเขาครับ ปลาตื่นหมดแล้วครับถ้ามันหลุด เอาสิ ปลาตื่นหมดแล้วครับ หมดสิทธิ์ละ game over ครับ เรียบร้อย อุตส่าห์เว้นหมายเด็ดๆให้ ฮุกฮุก พวงทองอีกแล้วครับพวงทอง ปล่อยให้อุ้ยเขาเล่นไปก่อน บรรยากาศการตกปลาครับ ท้องฟ้าสวย ต้นไม้ อุดมสมบูรณ์มาก ไม่ได้ปลาก็มีความสุขแล้วครับ ช่วงที่มันเป็นน้ำลักษณะแบบนี้ที่เดินได้ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีตัว มันจะอยู่ตามวังเป็นวังเป็นจุดเป็นจุดน้ำลึก ระดับเมตรหนึ่งขึ้นไปตัวจะเยอะมาก ตัวนี้ก็พอมีแต่ไซส์อาจจะเล็กลงหน่อย สวยงามมาก เวลาเราเดินลงอ่ะ ความขุ่นมันจะไหลลงไปพวก ไอ้ขี้โคลนน้ำขี้โคลนน้ำ ที่เราเหยียบย่ำเนี่ยนะครับปลามันจะตื่นตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็เดินริมฝั่งครับ อันนี้ผมเดินกลับละ ไม่คาดหวังละ ยังไม่เจอปลาเวียนนะครับ เวียนชมพูที่ ชาวบ้านเขาเรียก เพี้ยนมา เป็น พวงชมพู สวยครับธรรมชาติที่นี่สวยมาก โอ้ย เหยื่อติดครับ มันต้องว่ายมาเอา กับน้ำที่มัน ไหลแรงมากเลย ว้าว นึกว่าไม่รอด ผลงานครับ โอ้โห คัดไซส์มาแล้วนะเนี่ย ของเซียนอุ้ยคนเดียวเลย
กระสูบกับพวงกระสูบสูสีกับพวงใหญ่ไหม
ครับอันนี้คือพวงชมพูของแท้นะครับ เราจะสังเกตติ่งมันนะครับติ่งใต้ปากนะครับ
เราไม่รู้เลยนะ
เอานอนลง
ปลาอื่นจะไม่มีปลาตัว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยอันนี้คือพวงทองจะไม่มีครับอันนี้คือ
นี้จะไม่มี
พวงชมพูครับหรือเวียนชมพูครับปากจะดูจะแหลมกว่านะ
ปลาเวียน
แหลมกว่า
ต่างกันเลยแหละ
ต่างเยอะอยู่ครับ
ดูดิ
หัวมัน จะแหลมกว่า เนี่ยสังเกตอันนี้หัวทู่แต่ว่าไอ้ชัดเจนคือใต้ปากมันนั่นแหละ
แก้หน้าเลย
เนี่ยครับมาดูข้างตัวนะครับ
ไปถึงนู้นกันเลย
ปากจะแหลมกว่าหนวดด้วยหนวดด้วย
ไปถึงที่เรา ครั้งแรกตรงนี้ไปถึงนู้นเลย
เนี่ยครับ
หนวดด้วยนะปู
เพราะว่าถ้าว่าไปจากนั้นเดี๋ยว
นี่
ไปไม่ถูกแล้ว <laughs> ไปจากมันไม่ต้องขาดแต่มันไปแต่มัน
เนี่ยอันนี้มันจะมีจุดจุดจุดอยู่เห็นไหมจุดจุดตรงเนี้ย อันนี้ไม่มีเลย
ต่างกัน ตาก็ต่างอยู่นะปู
มันเวลามันได้พอดีแล้วไปกลับพอดี
ตาขาวอ่ะ
ต่างเยอะ
ตาขาวกับตาดำอ่ะ
ต่างเยอะ ต่างเยอะเลยอ่ะ จับดูในสากนี่ก็รู้เลยนี่
ตรงเนี้ย
ต่างเยอะเลย
มันเป็นมันมีเม็ดเม็ดเม็ดอยู่นะ อันนี้มันไม่มีนะ เนี่ยชัดเจนครับชัดเจน
นังวัวบ้าไหม
ในที่สุดก็ได้ครับ
แต่ไม่ได้เบ็ดไง
โน่มดแต่หน้าโน่เลย
เจอรอยเก้งกวางเพียบเลยหมูป่านี่ไม่ต้องพูดถึงที่สำคัญทากเพียบ ตัวนี้จะออกเป็นพวงหินมากกว่านะครับตัวนี้ จัง มาอีกตัวแล้วครับ มาอีกตัวแล้ว เบาเบาเบา กลัวมันสะบัด
ปล่อยมันไป
มีเครื่องมากมาก มากมาก กลับมาถึงที่พักแล้วครับ นี้เราย้ายแคมป์มาอยู่จุดที่สอง พื้นที่จะโล่งไปนิด กินข้าวได้ 2 บ่าย 3ครับ